เออ ตอนที่60มาเขาตายแล้ว
วิ เรื่อง
รามเกียรติ์
ยังไงต่อ
แล้วก็ตอนนั้น เออทศกัณฐ์กับฤาษีโคบุตรเขาอะ เขาอะถอดหัวทศกัณฐ์ถอดหัวใจเพื่อ ไม่มีวันตายแต่สุดท้าย
อืม
พระราม เออ องค์เออ หนุมานก็ขยี้หัวใจเสร็จก็ตาย
อ้าวแล้วหนุมานไปเจอหัวใจของทศกัณฐ์ได้ยังไง
ก็มันอยู่ณอันนั้นอะ
อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวที่ ตอนทัพของพระราม
อ่ะเหรอ หัวใจของทศกัณฐ์ตอนแรกอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวที่ฤาษีโคบุตร
ฤาษีโคบุตรเก็บเอาไว้เหรอ
ใช่
แล้วฤาษีโคบุตรอยู่ไหน
ก็อยู่ ในฤาษีไง
อยู่
ศาลา
ศาลาฤาษีที่ไหน จำไม่ได้
ไม่รู้อยู่ในป่า
อ๋อในป่าเหรอ อืมแล้วทำไมไผ่ถึงชอบเรื่องรามเกียรติ์นะ
ก็มีให้ดูไง
<laughs> โอเค อันนี้นั่งท่าอะไรนะ